สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาแบ่งปันสูตรชาไทยหรือชาเย็นนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรทำขายค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ จิ๊บใช้ผงชาไทย สอง ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำร้อน สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เราจะใส่ในกาชงชานะคะ พักชาไว้ก่อนค่ะ แล้วเราจะไปตวงพวกนมแล้วก็น้ำตาลครีมเทียมนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใส่ครีมเทียมค่ะ จิ๊บใส่ครีมเทียมไป สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาล หนึ่งถึงสอง ช้อน ความหวานปรับเพิ่มลดได้นะคะ เสร็จแล้วพักชาไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาเทใส่แก้วกับน้ำตาลแล้วก็ครีมเทียมนะคะ ต่อไปก็คนหรือตีให้ครีมเทียมกับน้ำตาลละลายนะคะ ต่อไปใส่นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ชาไทยหอมๆ เข้มข้นหอมหวานมันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ แก้วใส่น้ำแข็งเทใส่แก้วแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ สูตรนี้อร่อยนะคะ ลูกค้าติดใจมากๆเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ทำกินหรือทำขายก็ได้ค่ะ